มะมะสังขานุภาเวนะนะโมมามาคนมามีมานะมามีมาเงินมามีมาคนมากับเงินเงินมากับคน อนันตนาคราชาปินาคานังขิระส สาคเรราชานารยะนพันธุงอัต ถิยาตโตพญาอนันตนาคราชเป็นราชาของนาคทั้งหลายในเกษียรสมุทรผู้เป็นบัลลังก์แห่งองค์พระนาร ด้วยอำนาจของพญาอนันตนาคราชผู้ทรงนิพพานนั้นได้โปรดดลบันดาลให้คุณชัยพลและคุณสมพรพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่อยู่ในพิธีบวงสรวงในวันนี้จงมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานด้วยเทอญนาคราชามุจรินโทสัตถุวิลาสโรจโกตัสสูปริพนังกัตตาตโตหังนิพโยสภาพญามุจรินนาคราชชมชอบความสง่างามของพระศาสดาจึงแผ่พังพานเหนือพระเศียรของพระศาสดานั้นเพื่อป้องกันลมและฝนด้วยอำนาจของพญามุจรินนาคราชผู้เปี่ยมด้วยบารมีได้โปรดดลบันดาลให้คุณชัยพลและคุณสมพรตลอดจนครอบครัว เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่อยู่ในพิธีบวงสรวงในวันนี้จงมีความแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวงเทินพุทธังคะนาคราชาปิอิสลกายพันธโนสุรูโปสุมโนไมหังเสมิตันตัง สิยาตาโตพญาภุชงค์นาคราชเป็นนาคประจำองค์ของพระอิศวรผู้มีรูปร่างสง่างามใจดีด้วยอำนาจของพญาภุชงค์นาคราชวิสุทธิเทวาได้โปรดดลบันดาลให้คุณชัยพลคุณสมพรพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่อยู่ในพิธีบวงสรวงในวันนี้จงมีรูปร่างหน้าตาที่สง่างามเป็นเสน่ห์เป็นที่รักแก่คนทั้งหลายด้วยเทอญ ศรีสุทโธนาคราชาปิไทยรัตธรรมหิอิสโรสักกโตนีลกกายโยเมตตายันตุมะมังตะโตพญาศรีสุทโธนาคราชเป็นนาคผู้ยิ่งใหญ่ในประเทศไทยมีพระวรกายสีเขียวมรกตได้รับความนับถือจากมหาชนด้วยอำนาจของพญาศรีสุทโธนาคราชผู้เปี่ยมไปด้วยความเมตตาได้โปรดดลบันดาลให้คุณชัยพลและคุณสมพรตลอดจนครอบครัวและ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เข้าร่วมพิธีบวงสรวงในวันนี้ จงมีแต่ผู้คนตานาคราชาปิอิทธิมาจะมหาวโสอุรังคธาตุปัญญาโตกัมมาทิสิทธิเมตโตพญาศรีสตนาคราชผู้ ด้วยอำนาจของพญาศรีสตนา ราชผู้ทรงศักดาอานุภาพได้โปรดดลบันดาลให้คุณชัยพลคุณสมพรตลอดจนครอบครัว เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่อยู่ในพิธีบวงสรวงในวันนี้จงมีความสำเร็จด้านต่างๆมีความสำเร็จวชิระภัทโรนาโคปิอนันตเสกกุตตโกพยัตโตยุทเถจะวิทาสุนานาวิทาสุเมโตพย เพชรภัทรนาคราช พระโอรสของพระองค์อนันตนาคราชช่ำชองในการศึกและวิชาความรู้ทั้งหลายด้วยอำนาจของพระพัทรนาคราชผู้องค์อาจได้โปรดดลบันดาลให้คุณชัยพลและคุณสมพรพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เข้าร่วมพิธีบวงสรวงในวันนี้สำเร็จวิชาความรู้ด้านต่างๆด้วยเถิดนาโตตโตมัตถุสุปัญญตาพญาสิริจันทานาคราชผู้สง่างามเป็นพระโอรสของพญาศรีสตนาคราชมีคุณธรรมฉลาดปราดเปรื่องด้วยอำนาจของพญานาคดำแสนสิริจันทานาคราชเจ้าสำราญได้โปรดดลบันดาลให้คุณชัยพลและคุณสมพรพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนร่วมพิธีบวงสรวงวันนี้จงมีแต่ความฉลาดหลักแหลมรู้เท่ากลโกงด้วยเทินยสมันตนาคราชาปิสกะวิสิโกระเนมันเตพยัตโตสวีโรเมสุขโสถีสิยุงตโตพญายสมันนาคราชมีความคุ้นเคยกับท้าวสกะเทว